สวัสดีครับครูชื่อครูกิติเดชศรีหราชชื่อเล่นครูเปียก สอนวิชาพละศึกษา กิจกรรมสำหรับปฐมวัยปีที่หนึ่งสำหรับวันนี้นะครับครูจะให้เราฝึก เดินต่อส้นเท้าไปและกลับ เด็กๆพร้อมหรือยังครับเดี๋ยวเรามาฝึกพร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการเดินต่อส้นเท้าไปและกลับนะครับโดยมีน้องภูมิเป็นคนสาธิตนะครับ สวัสดีครับ พร้อมยังครับพร้อมแล้วเริ่ม เตรียม เตรียมนะครับบอกเริ่มเริ่มเลยนะครับไปแล้วกลับ ต่อส้นเท้านะครับ เริ่ม กางแขนด้วยก็ได้ครับทรงตัวเออเงยหน้าหน่อย เออมองไปข้างหน้าครับมองไปข้างหน้ายกแขนขึ้นหน่อยครับอ่าทรงตัว อ่าถึงแล้วกลับหลังหัน นิ่งๆครับตัวนิ่งๆครับอ่ายกแขนหน่อย เยี่ยมเก่งมากครับ เป็นไงบ้างครับเด็กๆกิจกรรมการเดินต่อส้นเท้า เป็นการฝึกการทรงตัวถ้าเด็กๆคนไหนทรงตัวไม่ค่อยดีนะครับให้เด็กๆกางแขนช่วยด้วยได้นะครับ กิจกรรมสำหรับวันนี้ของครูก็หมดเวลาลงแล้วครูขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ